เก่งภาษาอังกฤษสอบเข้าม หนึ่ง วันนี้นะคะเราอยู่กับแนวข้อสอบจริงๆเลยค่ะ เวลาที่เราสอบเข้าม หนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโจทย์ปัญหาถามว่ายังไงอ่าเขาบอกว่ายังไงบ้าง Yesterday my car was being washed by my dad when I จุด at my house ค่ะอ่า yesterday คือเมื่อวานนี้ถูกไหมคะอ่ามีเมื่อวานนี้ค่ะ เมื่อวานนี้ทำไมเอ่ย เมื่อวานนี้ค่ะ my car was being washed อันนี้จะแปลว่ายังไง อ่า มันมี verb to be ถูกไหมคะ แล้ว wash เป็น verb ช่องที่ สาม เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้เนาะ จะไม่ใช่ว่ารถกำลังล้าง แต่จะเป็นอะไร รถกำลังถูกล้าง ทำไมต้องเป็นกำลัง เพราะว่าเป็นรูปของ past con เนาะ อ่า past con นะคะ โครงสร้างก็คือจะเป็นอะไร subject ถูกไหม was were บวก verb ing ทีนี้พอเป็น passive voice ก็เลยมี being มาคั่นตรงนี้ ทันนะคะ อ่ะ รถเนี่ยกำลังถูกล้างโดยพ่อของฉันค่ะ ตอนที่ฉันจุดจุดบ้านของฉัน ทีนี้เลย ตัว choice ของเราเรามาดูกัน choice ของเราก็จะเป็นอะไรคะ am arriving arrived arrived แล้วก็ was arriving อันนี้นะคะก็คือเป็นคำศัพท์คำเดียวกันหมดเลย ที่แตกต่างกันจะเป็นเรื่องของ tense นั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะ มันมีคำว่า yesterday มาแล้วอ่า yesterday ยังไงก็ต้องเป็นอะไรแน่นอนคะ ถ้าเป็น yesterday คือยังไงก็ต้องเป็นอดีต เพราะฉะนั้นค่ะ รูป tense ที่เป็นปัจจุบันเราก็ตัดเขาทิ้งไป ก็จะได้เป็นอะไร ปัจจุบันมีข้อไหนบ้างคะ choice A เนาะ am arriving กับ arrive นะคะ ก็คือตัดเขาทิ้งไป จะเหลือ choice B กับ choice C ค่ะ ทีนี้เลยเรายังจำกันได้อยู่ไหม ว่าถ้าหากเป็นเรื่องที่ทำไมคะ เป็นเรื่องที่เรากำลังทำอะไรอยู่ในอดีต แล้วมีอีกเหตุการณ์หนึ่งเข้ามาแทรก ตรงนี้เหตุการณ์ที่ดำเนินอย่างต่อเนื่องมาในอดีตเนี่ยจะใช้เป็นตัว past con ส่วนเหตุการณ์ที่เข้ามาแทรกเราจะใช้เป็นรูปของ past sim เพราะฉะนั้นค่ะ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ คิดว่าหลายคนอ๋อแล้วอ่ะรถกำลังถูกล้างตอนที่ฉันกลับบ้าน เพราะฉะนั้นค่ะ รถมันกำลังถูกล้างอยู่ แล้วตัวฉันกลับบ้านเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เข้ามาแทรก จะต้องตอบอะไร อ่า ต้องเป็น arrive ถูกไหมคะ ต้องเป็น verb ช่องที่สองเนาะ โอเค เพราะฉะนั้นก็จะได้คำตอบเป็นข้อ B boy นั่นเองค่ะ อ่า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มักออกสอบนะคะ ก็คือหนึ่งเลยก็คือจะเป็นเรื่องของเรื่องของ past con แล้วก็ past sim ส่วนอีกเรื่องหนึ่งอันนี้อาจจะไม่ได้ถามโดยตรง แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่รู้เรื่อง passive voice ถ้าหากว่าเจอโครงสร้างแบบนี้อาจจะแปลไม่ออก แล้วก็ไม่รู้ความหมายเลยใช่ไหมคะว่า ตอนนี้ประโยคภาพรวมมันเป็นยังไง อาจจะไม่ได้โครงสร้างที่มันควรเป็นที่เป็น past con บวก past sim เนาะ อ่า past con บวก past sim เพราะฉะนั้นค่ะตรงนี้ก็ฝากไว้นิดนึงให้ทวนเรื่องโครงสร้าง สาม อย่างเนาะ passive voice past con แล้วก็ past sim นะคะ อ่ะ รู้ว่า cap แม่น grammar ไม่พลาด error เก่งภาษาอังกฤษกับครูวาวา Together ไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ